สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่มีให้กับแม่หมอมาแล้ว และเครือข่ายมาแล้วของเรานะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ก่อนที่จะมาฟังข่าวบันเทิงต่อนะคะ อุ๊บวิริยะโร่แจ้งความขึ้นสน.ลาดพร้าวแล้วค่ะ จับเกรียนคีย์บอร์ด สามสิบห้า คนค่ะ ช่วยมาฟังสิ่งที่น่าสนใจก่อนนะคะ
ก่อนอื่นเมโกะก็ขอแนะนำเซรั่มหน้าใสฉ่ำวาวภายใน เจ็ด วันค่ะ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แถมสบู่อีก สอง ก้อนนะคะ สนใจติดต่อเบอร์โทรได้เลยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมแล้วเรามาตามกันต่อนะคะ ข่าวมีดังต่อไปนี้ค่ะ อุ๊บวิริยะกล่าวว่าตนเปิด เฟซบุ๊ก ชื่อวิริยะพงษ์อาจหาร พบโพสต์ข่าวของทีวีพูโพสต์ข่าวเกี่ยวกับตน อุ๊บวิริยะฟาดกลางหลัง จนจุกคาอก ทิศสมปองลั่นไม่ขอร่วมงานด้วยอีกต่อไป เชิด รู้จักไหมคำว่าเชิด ข้อความนี้เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ อ่านคอมเมนต์ใต้ข่าวแล้ว พบบุคคลใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อตืดตืดตืดขออุบไว้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นการเอ่อไปละเมิดเขานะคะ กับพวกรวม สามสิบห้า ราย เท่าที่รู้ส่วนใหญ่เป็นติ่งของทิศสมปองและลุงพล ซึ่งได้คอมเมนต์ในลักษณะดูหมิ่น และหมิ่นประมาทตน เช่น บุคคลใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อนาย สักชื่อนะคะ ได้โพสต์เป็นพวก ที่เป็นที่เขาว่าเป็นคำหยาบคาย เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะสรุปแล้วตนรู้สึกว่าถูกดูหมิ่นดูแคลนและลดคุณค่าของตัวที่ทำงานในวงการนี้มาหลายสิบปี โดยโพสต์ข่าวดังกล่าวเป็นโพสต์สาธารณะ ซึ่งบุคคลทั่วไปสามารถเข้าถึงได้น่าสนใจนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นเหตุทำให้ได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียง จึงปรึกษาทางด้านทีวีพูจัดหาทนายมาให้แจ้งความร้องทุกข์เพื่อให้ดำเนินคดี กับบุคคลผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ดังกล่าวกับพวกรวม สามสิบห้า ราย ตามกฎหมายจนกว่าคดีจะถึงที่สุด โดยไม่ต้องการคำขอโทษและไม่ให้อภัย จะให้ทนายฟ้องร้องทางแพ่งเรียกหลักแสนจะได้เอาเงินไปช่วยหมาแมวจรจัดต่อไปค่ะท่านผู้ชม แล้วต่อไปนี้คือเสียงของอุ๊บวิริยะตอนให้สัมภาษณ์หลังจากที่แจ้งความสน.ลาดพร้าวแล้วนะคะ เรามาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
นี่ไปแขวนกูจะฟ้องมึงนะอีอะไรอีแม่หมอมาแล้วอีดอก
หายใจมั่งหายใจมั่ง
คนตามมึงแค่สามหมื่นกว่ามึงรีบมาเทียบกับกูหน่อยอีช้างเย็ดเป็นแม่หมอเป็นหมอหมอผีมั้งอีเหี้ยอีสัตว์อีหน้าต้นตีนหน้าหนังควายเป็นโรคกะหรี่ช้างเย็ดอีช้างฟาด
หายใจมั่ง
ความยุติธรรมนะเพราะว่าถูกด่ามาเป็นปีแล้วไม่เคยรู้จักกันไม่เคยกินข้าวด้วยกันมาด่าฉันทำไมเป็นปีๆฉันเหลือที่จะอดทนแล้วก็เลยจัดหนักจัดเต็มนะฮะก็ล่าสุดเลยนะฮะในเพจทีวีพูลก็กรณีเรื่องกับทิศคนหนึ่งนะครับก็เลยปรึกษาทางพี่ติ๋มนะฮะพี่ติ๋มเลยก็ส่งคุณเฟิร์นชนวิภาเป็นเลขาพี่ติ๋มเป็นทนายความประจำบริษัททีวีพูลมาช่วยพี่นะครับตรงนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วเฮ้ยมาด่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 ากันเพื่ออะไรเพราะว่าอ่าตรงนี้มันมีพรบคอมใช่ไหมแล้วก็มันผิดกฎหมายด้วยคุณไม่สามารถที่จะทำได้คุณจะต้องมีสติและที่สำคัญต้องมีสตังค์นะเงินในบัญชีมีไหมทำอย่างนี้มันไม่งามมันด่าจริงๆโดนด่ามานานมากแล้วไม่เคยมาแจ้งความนี่เป็นครั้งแรกนะฮะส่วนมาก
คำด่าไหนที่คำด่าไหนที่รับไม่ได้ครับพี่อุ๊บเอาเอาเอาที่พูดได้นะฮะ
โอ้โห ทุก มันก็มีไอ้โล้นอัปรีไอ้กระเทยเฒ่าไอ้กระเทยควายไอ้อุบาทไอ้ต่างๆนานาอีส่วนมากจะเน้นอีเนาะอีต่างๆนานาอีห้อยอีโหนอีปิงอีเกาะมันก็ธรรมดาแต่มันด่ามันเหมือนอ่าเหยียดสภาพเพศมันด่ามันบูลลี่กันนะซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะและด่ามาแบบเวลาด่ามาแล้วก็จะมีคนเข้ามาสมทบมาเหมือนร่วมด้วยช่วยกันนะซึ่งมันไม่ถูกต้องถึงบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาด่าใครโดยพลการบ้านเมืองมีขื่อมีแปรพรบคอมมีฮะตรงนี้ก็เลยออกมาจริงๆไม่ได้ อ่าอยากต้องการเงินอะไรหรอกจริงๆอยากจะเหมือนเหมือนเป็นการสั่งสอนว่าไม่ควรจะทำฉันก็มีศักดิ์ศรีนะฮะคุณไปด่าใครไม่ได้นะฮะในปัจจุบันนี้นะครับตรงนี้ก็เลยมาที่นี่นะฮะ
กี่รายครับพี่อุ๊บที่
จริงๆที่ด่ามานะถ้าเพจสมมติทุกเพจที่ลงไม่ว่าจะเป็นอมรินทร์ทีวีพูลหรือช่องต่างๆนานาก็จะมีคนเข้าไปด่าส่วนมากครึ่งต่อครึ่งนะคนด่าด่าเยอะด่ามานานมากสะสมจนแบบรู้สึกว่าเครียดแล้วไม่ไม่ได้แล้วก็เลยจัดการจริงๆของของล่าสุดของในเพจทีวีพูลก็เป็นร้อยนะฮะเพราะคนคนเข้าไปคอมเมนต์กดถูกใจเป็นหมื่นอ่ะคนด่าก็เยอะเหมือนกันก็คัดที่มันที่มันแรงๆที่มันรู้สึกว่าอ่านดูแล้วเราเราเราไม่ happy นะฮะก็เลยประมาณสามสิบห้ารายวันนี้ที่มานะครับ ส่วนมากคนที่มาด่าก็จะเป็นติ่งกกอกกับติ่งพระ ล่าสุดเลยเออพูดเลย มันเห็นต่างเออมันก็เลยด่าไม่เข้าใจเหมือนกัน เสียหายนะครับเพราะว่า
รายละประมาณ
อ่าอย่างอย่างตัวพี่เองมีมูลค่าเพราะว่าพี่ทำงานได้เดือนหนึ่งประมาณสี่ห้าแสนได้นะฮะปีหนึ่งก็หลายอยู่ก็คิดว่าจริงๆหลายคนบอกว่าล้านหนึ่งไม่มากไปเนาะเอาประมาณสักแสนหลักแสนดีกว่านะจริงๆไม่อยากได้หรอกก็รายได้ตรงนี้ไปเลี้ยงน้องหมาน้องแมวจรจัดเพราะว่าพี่ทำโครงการนี้อยู่แล้วแล้วเลี้ยงมานานแล้วจริงๆนะฮะตรงนี้ก็เหมือนเป็นการสั่งสอนว่าคุณอย่าทำกับใครไม่ว่าจะพี่กับใครก็ตามจะได้หลาบกันมั่งนะฮะตรงนี้ไม่ใช่อยู่ดีคุณจะเข้ามาด่าเป็นเกรียนคีย์บอร์ดไม่ได้ไม่ตรงนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
รับเป็นคำขอโทษไหมครับพี่อุ๊บ
ไม่รับค่ะบอกแล้วทุกคำด่ามีค่าเป็นเงินไม่รับกระเช้าและคำขอโทษใช่ไหมชาไทย มีค่ะมาเยอะแยะเลยค่ะบอกว่าไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้เจตนาไม่ได้ด่าพี่อุ๊บด่าอีกคนนึงที่อยู่ในเหตุการณ์ งงแต่เขาไปดูในเฟซ คุณเป็นแฟนคลับของพระนี่นะแล้วคุณไปด่าพระเนี่ยคุณคุณก็ด่าฉันเนี่ยก็มามีหลายคนที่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 ติดต่อเข้ามาเพราะว่าพี่โพสต์ในเฟซประจำว่า top ยี่สิบ top สามสิบห้าโมงจะลงใครวันนี้รู้กันที่สน.ลาดพร้าวก็ร้อนตัวกันบางคนร้อนตัวโทรมาเลยทักทายมานะฮะอยากจะมาหาจะมาบริจาคอ่าจะมอบเงินส่วนหนึ่งให้เป็นค่าอาหารน้องหมาน้องแมวไม่อยากขึ้นลงขึ้นความเพราะบอกว่าการขึ้นลงขึ้นความมันเขาบอกว่ายอมกินขี้หมาดีกว่ามีคดีความมันเหนื่อย <laughs> กินไหม
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ